สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องอาหารในความทรงจำ นั่นก็คือขนมสอดไส้หรือที่บางคนเรียกว่าขนมใส่ไส้นั่นเองค่ะ เป็นขนมที่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ เพราะว่าคุณยายชอบทำให้กินบ่อยๆ ตอนที่อยู่บ้าน ขนมใส่ไส้เป็นขนมไทยโบราณที่มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะในยุคกรุงศรีอยุธยาและกรุงศรีรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นขนมที่มักทำขึ้นในงานบุญ งานมงคล เช่น งานบวช งานแต่งงาน และงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เพราะเชื่อกันว่าเป็นขนมที่มีความหมายดีสื่อถึงความรัก ความสามัคคี ความมั่นคง และความอุดมสมบูรณ์ ข้างในเป็นไส้มะพร้าวผัดน้ำตาล หวานมัน ห่อด้วยแป้งข้าวเหนียวผสมแป้งข้าวเจ้า ด้านนอกนุ่ม ห่อด้วยใบตองและใส่หน้ากะทิบนตัวขนม มีลักษณะเป็นห่อสามเหลี่ยมหรือห่อจีบค่ะ ขนมใส่ไส้ไม่เพียงเป็นของหวานที่อร่อย แต่ยังเป็นขนมที่มีนัยทางวัฒนธรรม แป้งด้านนอกแทนด้วยความรัก ความอ่อนโยนที่ห่อหุ้ม ไส้มะพร้าวแสดงถึงความหวานชื่นและความรักอันแน่นแฟ้น หน้ากะทิเป็นการเติมเต็มให้ชีวิตคู่สมบูรณ์ การห่อด้วยใบตองแสดงถึงความเคารพธรรมชาติและภูมิปัญญาชาวบ้าน ปัจจุบันจะมีขนมหวานสมัยใหม่เข้ามาแทนที่มากมาย แต่ขนมใส่ไส้ก็ยังคงได้รับความนิยมโดยเฉพาะในงานประเพณีไทย งานบุญ หรือการสอนในโรงเรียนเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น บางร้านยังพัฒนาให้มีไส้ใหม่ๆ เช่น ไส้เผือก ไส้ถั่ว และไส้กล้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ